นิด้าโพลเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนและคดีทุจริตคอร์รัปชันจากประชาชนทั่วประเทศ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คนนะคะ ถามถึงเรื่องการฟ้องร้องคดีทุจริตคอร์รัปชันของปปช.ผ่านอัยการสูงสุดพบว่า สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าปปช.ต้องฟ้องผ่านอัยการสูงสุด จะทำให้คดีมีความหนักแน่น มีความน่าเชื่อถือและมีความโปร่งใสมากยิ่งขึ้น สามสิบสี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าปปช.ควรมีอำนาจฟ้องได้โดยตรงไม่ต้องผ่านอัยการสูงสุดเพราะสามารถลดขั้นตอนและทำให้พิจารณาคดีได้เร็วขึ้น ป้องกันการแทรกแซงจากหน่วยงานอื่น ส่วนความเห็นกลางๆ เห็นว่าปปช.ต้องฟ้องผ่านอัยการสูงสุด เว้นแต่เกินกำหนดระยะเวลาที่กำหนดไว้ ก็สามารถทำให้ปปช.ฟ้องโดยตรงเองได้ เพราะเป็นการให้เกียรติแก่อัยการสูงสุดเป็นการทำตามขั้นตอน ส่วนความคิดเห็นต่อการกำหนดอายุความคดีทุจริตคอร์รัปชัน ประชาชนส่วนใหญ่ ห้าสิบแปดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ มองว่าไม่ควรกำหนดอายุความสามารถลงโทษได้ตลอด ยี่สิบห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ควรกำหนดอายุความที่แน่นอนเพื่อเป็นการกระตุ้นการทำงาน ส่วนประเด็นการโอนกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตในภาครัฐหรือปปท.และสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.นะคะ ไปสังกัดกับปปช.พบว่า ห้าสิบห้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยเพราะว่าเป็นการลดการทำหน้าที่ที่ซ้ำซ้อนค่ะ ในขณะที่สวนดุสิตโพลค่ะก็มีการจับประเด็นการให้กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงศึกษาธิการจัดการเลือกตั้งแทนกกต.นะคะ ซึ่งผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เห็นว่าปัญหาการเลือกตั้งคือความไม่โปร่งใสไม่เป็นกลาง ส่วนใหญ่ หกสิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่เห็นด้วยที่จะให้กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้จัดการเลือกตั้งแทนกกต.เพราะเห็นว่าหน่วยงานอิสระที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบโดยตรงอย่างกกต.มี สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วย เพราะน่าจะเป็นเรื่องดีน่าจะทำให้มีความน่าเชื่อถือและตรวจสอบได้มากขึ้นค่ะ
ดูจากผลสำรวจแล้วนะครับก็ถือว่าความเห็นของประชาชนส่วนใหญ่นั้นเห็นด้วยเป็นไปในทิศทางเดียวกับทางรัฐบาลนะครับอย่างเช่นการที่คดีทุจริตคอร์รัปชันนะครับไม่ควรกำหนดอายุความหรือว่าในช่วงที่มีการหนีคดีก็อาจจะไม่นับอายุความนะครับอย่างเช่นว่าคนที่ถูกชี้มูลความผิดหนีออกไปต่างประเทศสิบปีสมมุติว่าตามกฎหมายอายุความเนี่ยกำหนดไว้สิบห้าปีช่วงสิบปีที่หนีไปต่างประเทศก็ไม่นับให้คือจะกลับมาอยู่ในไทยสิบห้าปีเนี่ยก็เริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับรวมถึงก่อนหน้านี้ก็มีความเห็นมาจากคณะกรรมการกกต.นะครับบอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะให้กระทรวงมหาดไทยหรือว่าศึกษาธิการจัดการเลือกตั้งเพราะว่าจะเป็นการซื้อสิทธิ์ขายเสียงและไม่โปร่งใสได้นะครับ